สวัสดีครับ และผมก็คือคือใครอ่ะ ผมคือใครอ่ะ ผมคือ LukaaTH คนดีคนเดิม หลังจากที่ผมลงคลิปก่อนหน้านั้นไปคือวิธีการฟาร์มเวลหนึ่งถึงเวลห้าสิบเอ็ด มันเป็นยังไงควรไปฟาร์มตรงไหนอะไรยังไง ผมได้อธิบายไปหมดแล้ว ย่อๆสั้นๆ ก็ ยี่สิบนาทีกว่ามั้งไอ้เหี้ยโคตรนานเลยสัตว์ แล้ววันนี้ ผมจะมา แนะนำ ใช้คำว่าแนะนำผู้เล่นใหม่ ในการฟาร์มหาเงิน ที่มันได้แน่ๆ ที่ไม่ต้องไปแบบปวดหัวว่าจะขายออกหรือเปล่า ก็คือว่ามึงฟาร์มมามันขายได้แน่ๆอันนี้ มึงได้เงินไปกินหนมแน่นอน โอเคไหมครับและก่อนที่เราจะไปถึงวิธีแรกมันจะมีหนึ่งเงื่อนไขง่ายๆที่ทุกคนจะต้องทำก่อนที่คนจะมาฟาร์มหาเงิน จากเกม Heartwood Online นะครับ มันมีแค่เพียงหนึ่งเงื่อนไข ก็คือว่า มึงต้องเวลสิบห้าก่อน มึงต้องเวลสิบห้า ถ้ามึงเข้ามาสร้างตัวละครมามึงจะฟาร์มของขายอะไรเงี้ยมันมันง่ายไป มึงต้องเวลสิบห้าก่อนเพราะว่าอะไรนะเหรอเพราะว่าเวลสิบห้ามันสามารถกด trade ได้อันนี้เวลสิบสี่กด trade ไม่ได้ เห็นปะถ้าผมกด trade ไปอันนี้เวลสิบสี่ใช่ไหมผมกด trade ไปมันจะหาย มันจะ trade ไม่ได้โอเคมันจะ trade ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ใช่ไหมเวลสามสิบสอง นี่หน้าตาการ trade จะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะเป็นช่องของเรา อันนี้จะเป็นช่องของฝั่งตรงข้าม ถ้าเราอยากใส่อะไรไปเราก็ใส่นี่สมมุติเราจะขายของเราก็ใส่ของไปแล้วเราก็กด อันนี้ได้เลย ถ้าเราจะขายนะแต่เราไม่ขายอันนี้มาแนะนำให้ฟังเฉยๆ โอเค ไปถึงวิธีแรกกันเลยขั้นตอนแรกคืออะไรมึงต้องเวลสิบห้าก่อนแล้ววิธีแรก ที่ผมจะแนะนำก็คือการฟาร์ม หิน หินที่ขายได้แน่ๆเลยเหรอ หินที่ขายได้แน่ๆเลยคือหินสีดำตรงนี้ นี่ คือหินสีดำตรงนี้มึงก็ขุดไปเลยก็แค่นี้เอง ไม่ยาก นี่ก็ได้มาละ นี่ก็ได้มาละสองอันเห็นปะ เฮ้ยนี่ตัดไม้ไม่เอา หิน สีดำ ทำไมผมต้องบอกว่าหินสีดำเพราะว่าหินเนี่ย มันมีหลายสี ผมจะพาไปดู หินมันก็มีหลายสีเหมือนกันนะทุกคนเนี่ยหินสีดำเนี่ย ฟาร์มขายได้นะครับนี่มันจะมีหินสีขาวด้วยเออ เนี่ยครับฟาร์มมามันก็จะเป็นเป็นอีกสีหนึ่ง หินสีดำที่เขาพูดกันเนี่ยเขาเรียกว่าถ่านนะครับ เนี่ย โค นั่นแหละ น่าจะถูกแล้วมั้ง ถ้าเป็นอันนี้ ไม่เอาไม่ฟาร์ม กากไม่ไม่ต้องฟาร์มฟาร์มอันนี้ขายได้แน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่งอัน ถ้าไปขาย เอ็น พี ซี มันได้อยู่สองโก สอง จี ต่อหนึ่งอันแท้ไปขายข้างนอกราคาประมาณ คร่าวๆ สาม ถึง ห้า แล้วแต่ สามถึงห้า จี ต่ออันนะครับแต่ถ้าผมไปขายนะผมไปขายสมมติผมขาย rate สามเนี่ยผมได้ละยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด จี ง่ายๆชิวๆชิวจัด ถ้าขายแบบ rate ต่ำสุดๆนะแต่ไม่มีใครขายหรอกเฮีย rate สามอ่ะผมพูดไปงั้นเนี่ย เนี่ยผมก็ไปซื้อมาเนี่ย สามพันหก ผมก็ไม่ได้ฟาร์มเองหรอกขี้เกียจไอ้เหี้ย ใช่ไหม คนที่รับแบบมีเยอะแยะขนาดผมผมยังรับเลย ขี้เกียจครับ เนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยผมได้มาแล้วปะ เนี่ยถ้าสิบห้าก็ได้เท่าไหร่ละ สิบห้าสิบห้าสี่หกสิบ จี แล้วแป๊บเดียวเอง เนี่ยมาแพร่มอะไรให้ทุกคนดูแล้วผมก็ฟาร์มให้ดูแล้วผมจะบอกไอ้จุดฟาร์มด้วย เพื่อให้ทุกคนไปแบบ สรรหาฟาร์มกันเอง จุดที่ผมฟาร์มฟาร์มหินดำเนี่ยนะหินหินดำเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยก้อนใหญ่ๆเนี่ย ที่ผมจะฟาร์มเลยนะผมจะฟาร์มตรงนี้นี่ ฟาร์มตรงนี้ลงมาปั๊บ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 มาถึงนี่แล้วก็ย้อนกลับไป ฟาร์มเนี่ยฟาร์มบนอุ้ย ฟาร์มบนอยู่อย่างเงี้ย นี่ ฟาร์มอยู่ข้างล่างนี่จุดฟาร์มของผมนะ ที่ผมฟาร์มทุกทีอ่ะจะฟาร์มอยู่ประมาณนี้ ไม่ไปไหนละอยู่วนอยู่แค่เนี้ยเพราะว่าตรงเนี้ยมันเยอะเยอะสุดๆละ ตรงนี้ จริงๆมันก็ฟาร์มได้หลายที่นะตรงตรงนี้ก็มีแต่ว่ามันน้อยตรงนี้ตรงนี้เนี่ย ข้างบนนี้ก็มีแต่ว่ามันน้อย ตรงเนี้ยเยอะสุดๆละ มันจะมีหลายสีนะทุกคนดูดีๆนะไปฟาร์มมามั่วบอกผมว่าฟาร์มหินนะฟาร์มมามั่ว ชิบหายเลยไอ้ไอ้ตัวนี้ก็ฟาร์มเห็นปะนี่นี่นี่ไอ้ตัวนี้น่าจะอัพโต๊ะเองอะ สีขาวไม่ต้องฟาร์มกากทุกคนไม่ต้องฟาร์มกระจอกนี่มันก็จะมีสีส้มด้วยเห็นปะ สีส้ม ถ้าฟาร์มมามันก็จะเป็นเป็นหินสีส้มไง แต่ไม่ต้องฟาร์มหรอก นี่มันก็จะได้หินสีส้ม เพราะอะไรถึงผม ผมถึงให้ฟาร์ม ให้ฟาร์มสีดำหินสีดำที่เป็นถ่านนะนะผมจะมาอธิบาย คลายข้อสงสัยว่าทำไมถึงต้องสีดำเท่านั้น เพราะที่เขาซื้อถ่านไปเขาจะมาอัพโต๊ะทุกคนเขาจะอัพโต๊ะตอนนี้ผมโต๊ะผมเวลสามสิบนี่ มันใช้ถ่านสองอัน ใช้สีขาว สามอันอะไรเงี้ย แล้วสมมุติว่าผม ข้ามขั้นต่อไปก็ใช้หินสีส้ม เนี่ยสีขาวไม่ได้ใช้แล้วนะ ใช้สีส้มแทน แต่ว่าถ่านดำยังได้ใช้อยู่ ถ่านยังได้ใช้อยู่ เนี่ยเห็นปะ มันได้ใช้ทุกอันเลยทุกคน เนี่ยมันได้ใช้ถ่านตลอดเลย เพราะฉะนั้นอ่ะที่เขาจะอัพโต๊ะมันต้องได้ใช้ถ่านตลอด นะครับ จนถึงเวลสี่สิบห้าดูเวลสี่สิบห้า ห้าสิบอ่ะได้ใช้หมดเลยเนี่ยใช้ถ่านเนี่ย มันได้ใช้ตลอด ถ่านอ่ะ นะครับ นี่คือวิธีแรก rate สี่แล้วกัน กลางๆนะครับ ไปถึงวิธีที่สอง วิธีที่สองฟาร์มอะไรอะพี่ฟาร์มเชี่ยอะไรอีกอะแม่ง วุ่นวายว่ะมึงเนี่ยพี่อะไรวะ ต่อไป ก็จะเป็น นี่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  เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมครับที่รักนี่ ฝ้าย ก็คือฝ้ายนั่นเอง ฝ้ายก็ง่ายๆมันก็เก็บไว้ยืนเก็บเงี้ย อย่างแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรหรอกฝ้ายแค่นี้ เห็นปะ ฝ้าย จะเป็นอันนี้ ดอกขาวๆอันนี้ เลด แหมพูดถึงเลดเลย สี่ถึงห้า นะครับ สี่ถึงห้า จี ต่ออัน นี่ขายได้แน่ๆมึงไม่ต้องกลัวหรอกว่ามันจะขายไม่ออกอ่ะ มึงขายได้แน่ๆถ้ามึงร้อนหน่อยก็สาม เลทสามมันออกแน่ๆแล้วทุกคนโอ้โห ใครจะไม่ซื้อวะ ใช่ไหม เพราะอะไรเขาถึงซื้อกันเหรอเขาจะเอาไปทำอะไร นั่นแน่ ก็เหมือนเดิมก็เหมือนก็เหมือนถ่านนั่นแหละเขาเอาไปอัพโต๊ะ นะครับแต่ว่ามันจะเป็นโต๊ะฝ้ายเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ใช้ฝ้าย นี่ก็ใช้ฝ้าย อันนี้อันนี้ก็ใช้ฝ้ายเห็นปะใช้ฝ้ายกับขนแกะ นี่ นี่ก็ใช้ฝ้ายอีกอะ ฝ้ายขายได้ แต่เหมือนเลทมันจะสูงกว่าถ่านนิดนึง โต๊ะหนังโต๊ะหนังก็ใช้หนัง แต่หนังไม่ต้องไปทำหรอกไอ้เหี้ย ไม่ค่อยมีใครทำ ผม เสียเวลาฟาร์ม ฝ้าย ผมจะบอกว่าไปฟาร์มตรงไหน ฝ้ายก็ตรงนี้เลยทุกคนเนี่ย เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ถ่านเราฟาร์มตรงนี้ใช่ไหม ถ่านเราฟาร์มตรงนี้ ฝ้ายขยับขึ้นมานี่ตรงนี้ บ่อนี่เลย ปกติผมฟาร์มอ่ะผมฟาร์มฝ้ายเนี่ยผมเดินป๊าบนี่เดินขึ้นมา เดินเดินนี่นะคนเดินเดินป๊าบเดินวนขึ้นมานี่ วนขึ้นมาป๊าบลงมาป๊าบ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 แล้วก็เนี่ยวนอยู่อย่างเงี้ย วนอยู่อย่างเงี้ยใครมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ก็ก็บอกกัน <laughs> แต่กูฟาร์มอย่างเงี้ยกูฟาร์มจนเวียนหัวหมดละ แต่หลังๆนี่กูไม่ฟาร์มแล้วกูขี้เกียจจัด ก็ซื้อเอา อยากได้ก็ซื้อเอาแค่นั้นเอง อันนี้คือวิธีที่สอง เดี๋ยวไปดูวิธีที่สามกันเลย วิธีที่สามนะครับ วิธีที่สามคือว่าจะเป็น เน่เขาเรียกว่าเชอรี่ เชอรี่ นี่เชอรี่ เชอรี่นี่ rate จะแพงขึ้นมาหน่อย อ่า จะเป็น rate ห้าถึง rate เจ็ดเลย ณ ปัจจุบันนะ ณ ปัจจุบันที่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย จะเป็นเชอรี่ตัวนี้ สีแดงๆนี่ หนึ่งอันได้ ห้าจี ถึง เจ็ดจี เชอรี่เขาจะเอาไปทำอะไรหรอ เขาไปทำเหยื่อตกปลาเข้าไปน้อง แล้ววิธีฟาร์ม ไอเชอรี่เนี่ยผมจะบอกให้ มันจะมีแค่ทุกคนหา loop มันอะทุกคนก็สามารถวนได้ตลอดเลย มันจะฟาร์มง่าย ง่ายหน่อย ง่ายกว่าไอ้ฝ้ายกว่า เฮ้ยจริงๆฝ้ายก็ฟาร์มง่ายนะ ไอหินนะไอถ่านไอเหี้ยฟาร์มยากไอสัตว์ นี่ เห็นไหม ผมได้ loop แล้วเห็นปะทุกคนเห็นปะเนี่ย นี่คือ loop loop ก็คือว่าเราสามารถวนได้ตลอดเนี่ย แค่เนี้ย เนี่ย ถ้าเป็นต้นใหญ่เก็บได้สองรอบ ต้นเล็กเก็บได้รอบหนึ่ง นี่ มันก็เดินขึ้นมา เนี่ย จริงๆต้องต่อด้วยตัวนี้ แล้วก็วนมาตรงนี้ แต่เมื่อกี้ผมเก็บไอ้ตัวนี้ก่อน ผมลืมไป อันนี้คือ loop loop มันก็ไปหา loop เอาเอง แต่อันนี้ loop กูอย่ามาแย่งไอ้เหี้ย แต่กูไม่ได้ฟาร์มหรอก ขี้เกียจไอ้สัตว์ แล้วผมจะบอกให้ว่ามันฟาร์มตรงไหนได้บ้าง จริงๆมันฟาร์ม จริงๆไอ้ที่ผมฟาร์มนี่ก็ฟาร์มได้เนี่ย ตรงเนี้ย ฟาร์มได้เลย วนอยู่นี่ ปั๊บ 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 วนอยู่แค่นี้ ตรงนี้ก็มี มันจะวนงี้ก็ได้เนี่ย วนขึ้นมา ไอ้ตรงนี้มีแค่นี้ นี่วน ตรงนี้ก็มีนี่ ตรงนี้ก็มี นี่นี่ นี่ก็มี นี่ก็มี ไอ้เหี้ยเยอะ เชอรี่อ่ะ เนี่ย แถบข้างล่างเนี่ยใช่หมดเลย ข้างบน อันนี้ก็มีหนึ่ง นี่ก็มี ข้างบนนี้ก็มีเนี่ย เนี่ยเห็นปะมี นี่ มีเยอะเลย เชอรี่มึงไปไปไปหาเอาเองไอ้เหี้ย <laughs> ไปหาเอาเอง วิธีที่สี่ วิธีที่สี่อะไรนะครับทุกคน วิธีที่สี่ก็คือผมจะพามาเนี่ยเห็นปะเห็นอะไรเนี่ยปะเขียวๆเนี่ย มันคือหัวไชเท้า หัวไชเท้า หัวไชเท้าเนี่ยมันก็จะมีอยู่ นี่ มันจะมีอยู่ตรงไหนเหรอ มันจะมีอยู่ map แกะนะครับทุกคน มันจะอยู่ข้างบนเลย ลดก่อน โอเค นี่เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราก็เดินมา เดินเดินมา แล้วก็มาเข้าถ้ำตรงนี้ เข้าถ้ำแล้วก็โผล่ออกถ้ำออกมาโผล่ map แกะ แค่นั้นเอง แต่ map แกะทุกคนอาจจะต้องแบบใช้วงใช้เวลอะไรหน่อยนะ เพราะว่าแกะมันก็เวลยี่สิบอะ แกะมันไม่ตีทุกคนอยู่แล้ว ถ้าคน ถ้าทุกคนไม่ไปตีมันอะ มันไม่ตีเราอยู่แล้ว มันไม่ มันไม่ได้เหมือนบอสไอ้มอนตัวอื่น แกะนี่มันจะดีหน่อยเห็นปะแต่ว่ามันก็จะมีไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวธนูเนี่ย ถ้าเราไปใกล้มัน มันก็จะยิงเราเห็นปะเนี่ย มันก็จะยิงเราเนี่ย เนี่ย แต่เราก็อย่าไปใกล้มันก็แล้วกัน ใครอยากฟาร์มอะถ้าเราเวลถ้าเราเวลน้อยอยู่นะ แต่ถ้าเราเวลเยอะเราไม่ไม่มีปัญหาหรอก ชิลอยู่แล้ว เราก็เก็บไว้หัวไชเท้า หัวไชเท้าตอนนี้ rate ประมาณ เจ็ดแปด นะครับ แต่ว่าฟาร์มยากไอ้เหี้ย ไกล เห็นปะ นานๆเจอที แต่ว่า rate มันก็สูงตามระเบียบอะนะ เพราะว่ามันมันฟาร์มยากอะ แต่ถ้าทุกคนมี loop ก็สบายหน่อย แต่ผมไม่รู้ loop ว่ะเหี้ย ไปหาเอาเองนะ แต่ตรงเนี้ยจะจะมีเยอะหน่อย แต่ว่า มันมันแกะเวลสี่สิบเลยอะ เออ มันแกะเวลสี่สิบเลยอะ มันก็จะจะยากๆหน่อย นะครับ แต่ถามว่าฟาร์มได้ไหมฟาร์มได้ ฟาร์มขายได้ ก็ มีคนเอาอยู่ ถ้ามึงขาย rate ถูกจริงอะตอนนี้แม่ง ไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะเหี้ย แรกๆอะโห rate ยี่สิบอะ แต่ตอนนี้แม่ง เหลือ rate เจ็ด rate แปดละแต่แต่ก็ขายออกอยู่ ถ้ามึงขาย rate ถูกจริงเขาก็เอากันอยู่ ถ้ามึงไปขาย rate สิบเงี้ยโอ้โห มึงขายสี่ปีมันก็ไม่ออกอะนะครับ แน่ๆเดินผ่านก็ยิงเรา เราก็สังหารเสีย โอเค หัวไชเท้า ประมาณนี้ ไม่ได้ผมที่ผมบอกนี่ไม่ได้ไปหาขายให้ เอ็น พี ซี นะ เอ็น พี ซี ขายได้บาทเดียวเองนะ ขายได้ G เดียวเองนะ เอาไปขายให้คน ก็คือว่า เอาไปแลกเปลี่ยนข้างนอกนั่นเอง ไม่ใช่ข้างนอกหรอก ก็เงินในเกมนี่แหละ แค่ไปติดต่อกันข้างนอกเฉยๆ นะครับ เจ็ดเอ้ยหกถึงแปดนี้ดีกว่าหกถึงแปด G นะครับสำหรับหัวไชเท้า วิธีที่ห้า น่าจะใช่นะถ้ากูจำไม่ผิดก็น่าจะวิธีที่ห้าแหละไอ้เหี้ย วิธีที่ห้าก็คือฟาร์มขนแกะ ไหนๆมึงก็มา map แกะแล้วมึงจะมาฟาร์มหัวไชเท้าอะไรกระจอกไอ้เหี้ยมึงฟาร์มแกะขายดีกว่านี่ แต่มึงต้องเวลเยอะหน่อยแค่นั้นเอง นี่ขนแกะ ชิลอยู่แล้วน้อง ขนแกะ ตอนนี้ก็ประมาณ rate rate เจ็ด นิ่งๆเลย rate เจ็ดเลย หก หกจุดห้าเจ็ดอะไรประมาณนี้ นี่ เนื้อเหี้ยเนี่ยก็ขายได้นะ ถ้ามัน drop มา เนื้อก็ขายได้ ก็ rate แปดถึงสิบเนื้อจะแพงหน่อย ในเนื้อจะแพงขึ้นมาหน่อยมัน drop ยาก แต่จริงๆเนื้อนี่มึงไม่ต้องไปฟาร์มแบบนี้มึงไปฟาร์ม ไอ้ไอ้อันนั้นดีกว่า อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะกวาง แต่กวางมัน drop หนังกากไงหนังมัน rate สามมันไม่มีใครอยากฟาร์มหรอก แล้วก็ขายยากด้วยเหี้ย มาฟาร์มแกะดีกว่า ถ้ามึงเวลสูงแล้วนะ เอาแบบ skill ชุดเดียวแล้วนอนนะ ไม่ใช่มึงมาตีแมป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 ทีละตัวนี่โอ มึงฟาร์มเป็นเดือนน่ะไอ้เหี้ยกว่าจะได้หมื่นหนึ่งอะ โอเค หนังมันก็ ราคาพอๆกันเลยนี่ ไอ้หนัง หนังมันนี่ประมาณ เอาเอางี้ดีกว่า หนังกับขน นี่ หนังกับขน ประมาณ หกถึงแปด หกถึงแปด เนื้อ แปดถึงสิบ หนังขน หกถึงแปด เนื้อ แปดถึงสิบ นี่ แล้วแต่ว่ามึงจะ ไปหาลูกค้ามายังไง ราคาเท่าไหร่ นี่ ผมสอนวิธีการฟาร์มไปแล้วนะว่าควรฟาร์มยังไงอ่ะ ไปหาดูได้ ฟาร์มยังไงก็คือการลากมอนนั่นเอง เนี่ย ลากตีลากมาหา แล้วก็ซัด เนี่ย ถ้ามึงฆ่าได้เร็วมันก็จะจะฟาร์มเร็วหน่อยอะไรประมาณเนี้ย เห็นไหมกูได้เจ็ดอันละ วิธีที่หก วิธีที่หกที่ผมจะพาทุกคนมาฟาร์มก็คือ นี่ อาจจะใช้เวลเยอะหน่อย เพราะว่ามอนมันเวลสี่สิบสองอาจจะใช้เวลเยอะหน่อย นี่ ตอนนี้เขาหารับซื้อกันเยอะ ใส่ต้องใส่ชุดไอ้เหี้ยกูใส่ชุดเหมืองไม่ได้ละ เดี๋ยวกูขีดไอ้เหี้ย โอ้แล้วไม่ drop ด้วยนะ <laughs> ก็หมายถึงว่าเนี่ยเห็นปะ drop แล้วเห็นปะเห็นปะ โอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ยช้าชิบหาย ช้าหน่อยแต่อร่อยแน่ผมบอก ราคาค่อนข้างอร่อย เนี่ยกูฟาร์มมาสามสี่ตัว ได้มาอันหนึ่งเนี่ย มันก็คือ ฝ้ายเขาเรียกเป็นภาษาไทยก็คือว่าฝ้ายนั่นเอง ก็คือฝ้ายของหนอนชาเขียวยิกยักยิกยักนี่เอง rate ตอนนี้อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง จี ต่ออัน นะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง จี ต่ออัน เราสามารถตีทีละตีละตัวก็ได้ เพราะว่ามันช้า แต่มึงถ้ามึงตีแรงก็ เอาเลยมันก็ตีทีหลายๆตัวมันก็จะได้เยอะหน่อย นะครับ นี่ นานๆหน่อยได้ได้ทีนึงแต่ว่า แต่ว่ามีคนซื้อ เวลสูงๆเขาซื้อกัน นี่ได้มาละ อันนี้ก็ได้ หกสิบ จี แล้วนะสามอันสามอันก็ หกสิบ จี ชิวชาด <laughs> ชิวชาด เร็วกว่าไหม เร็วกว่าไอไอหัวไชเท้ากับเบอร์รี่ไหม ถามว่ามันเร็วกว่าถ้ามัน drop มันเร็วกว่าอยู่ เนี่ยเห็นไหมถ้ามัน drop อ่ะก็ก็จะได้อยู่ ยี่สิบ จี อ่ะก็เท่ากับ เชอร์รี่ก็ประมาณห้า ห้าอันอะ อย่างงู้นอย่างนี้แหละไอ้เหี้ยมันต้องเวล <laughs> มันมันเวลสี่สิบสี่อ่ะสี่สิบสี่อ่ะสี่สิบห้าอะไรเงี้ยสี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบสาม สี่สิบสอง ประมาณนี้ คือคือมันใช้ใช้เวลในการตีเยอะ มึงเวลสิบห้าปุ๊บมึงจะมาตีนี่มึงโดนมันตีทีเดียวตายแล้วไอ้เหี้ย มึงสู้มันไม่ไหวเข้าใจปะ มึงต้องเวลเวลเยอะหน่อยฮะมึงจะมาฟาร์มมันเนี้ยแต่ว่าเงินเงินมันก็พูดถึงมันก็ดีแหละ แต่ว่า อันอื่นก็ง่ายกว่านะฟาร์มอันอื่นดีกว่า เวลก็ไม่ต้องใช้เยอะโอเคต่อไปวิธีที่เจ็ด วิธีที่เจ็ดก็คือ ผมจะพาทุกคนมาในถ้ำ ในถ้ำก็ ที่มันจะ drop แน่ๆเลยนะก็คือ ลูมิน ลูมินตอนนี้ rate แพงมาก ลูมินคืออะไรมันก็จะได้เงินได้ไหม ลูมินมันคืออะไรเดี๋ยวผมฟาร์มให้ดูก่อนว่าลูมินคืออะไร มันใช้อัตรา drop นะนี่ไง drop ละทุกคน นี่คือลูมิน ลูมิน ลูมินหนึ่งอันประมาณตอนนี้เหรอถ้าขายได้แน่ๆเลยนะ สิบแปด ถึง ยี่สิบ จี แต่ฝ้ายฝ้ายจะแพงขึ้นมาหน่อยแต่มัน drop ยาก สิบแปดถึง ยี่สิบ จี ลูมิน ลูมินนี่จะฟาร์มง่ายกว่า ถ้าเราเวลเยอะแล้วก็ เราสามารถฟาร์มได้แบบทีเยอะๆเลย แต่ว่าแล้วแต่ว่าแม่งจะ drop หรือเปล่าอีกทีอะ ลูมิน ที่ผมจะแนะนำให้ฟาร์มจะมีอยู่ สองที่ แต่จริงๆเนี่ยเวลยี่สิบกว่ามันก็ฟาร์มได้แล้ว แต่ผมแนะนำเลย มึงต้องสี่สิบ up อะ นี่ จุดแรกที่ผมจะฟาร์มมาฟาร์มก็คือ หมา เนี่ยเห็นไหมเห็นเขาลากกันไหม เนี่ยเห็นไหม ลากแล้วก็ซัดทีเดียวตายแล้วมันก็จะได้ลูมิน นะครับห้องหมานี่ โอเค ห้องหมา ทำไมถึงแนะนำให้มาฟาร์มหมาล่ะครับดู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  เนี่ยได้ลูมินใหม่ละกระดูก กับลูมินแล้วก็เขี้ยวหมา มันจะได้อยู่สามอย่าง ที่จะได้จากห้องห้องนี้ก็คือ กระดูก ลูมินแล้วก็เขี้ยวหมา กระดูกเนี่ย เอาไปขายข้างนอกอ่ะ เอาไปขายให้คนอ่ะนะ จะได้อยู่ประมาณสี่ สี่ จี ต่อหนึ่งอัน แต่ว่าถ้าไปขาย เอ็น พี ซี อ่ะสามบาทสาม จี ก็ราคาไม่แย่ ก็ได้ราคาไม่แย่ก็ต่างกัน G เดียวอ่ะใช่ไหม เนี่ยเห็นไหม drop ลูมินเขี้ยวหมา ต่างกัน G เดียวอ่ะก็ขาย เอ็น พี ซี เลยถ้าสมมุติว่า เรารีบอ่ะนะ ถ้าสมมุติเรามีจำนวนร้อยสองร้อยเงี้ยเราก็โยน เอ็น พี ซี เถอะถ้ามึงมีเป็นหมื่นมันถึงจะเห็นผล ถ้ามีเป็นหมื่นอันอ่ะก็จะเห็นผลอยู่เขี้ยวหมา ห้า จี ข้างนอกเขาตอนหน้าปัจจุบันยังไม่มี ยังไม่รู้จะไปใช้อะไร ก็เอาไปโยน เอ็น พี ซี ซะ หรือไม่ก็เก็บไว้รอแพทหน้า ห้าจี ก็ไม่น้อยนะเว้ยเขี้ยวหมาเนี่ยสองอันนี่ สิบจี แล้วนะ มันแพงที่ผมแนะนำให้มาฟาร์มก็คือมันมันมันแพงนั่นเอง แล้วก็ลูมิน สามอันนี้ก็หกสิบละ rate มันประมาณสิบแปดถึงยี่สิบอ่ะ ก็แพงอยู่ เนี่ยรวมๆหนึ่งก็จะร้อยแล้วเนี่ย แป๊บเดียวเองเนี่ย แต่มันต้องเวลสี่สิบ up อ่ะ ต่อไปก็คือไอ้ไอ้หมวกแดง ที่เขาเรียกกันว่าหมวกแดงเนี่ย ก็คือจะมาฟาร์มนี่จะมาฟาร์มหมวกแดงอะไรเงี้ย หมวกแดงก็จะได้เยอะหน่อย ได้เยอะไม่ใช่ว่าได้เยอะ มันจะ drop ของอยู่ หมวกแดงนะ ถ้าเราฟาร์มหมวกแดงใช่ไหม แต่ตัวนี้มีหมวกแดงป่ะนี่ไง ถ้าฟาร์มหมวกแดงก็จะได้หมวกแดงมาออฟอย่างดีณปัจจุบันคือดีสัสๆคือหมวกแดงนี้คือต้องใช้อ่ะ ถ้ายังไม่เวลห้าสิบสี่นี่คือต้องใช้หมวกแดงอ่ะ นะครับ ตั้งแต่เวลสามสิบสี่ถึงห้าสิบสี่อ่ะยี่สิบเวลอ่ะ มึงต้องใช้หมวกแดง ก็คือว่ามันจะ drop หมวกแดงมาด้วย ณ ปัจจุบันราคาอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าถึงสี่หมื่น เห็นไหมเห็นไหมนี่จะฟาร์มแบบประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยก็ดึงมาที่หลาย ๆ ตัวเนี่ยใกล้ตายก็ฮิว นี่ แล้วผมน่าจะตายนะตอนนี้ แต่ผมยังอยู่ ผมยังอยู่ เนี่ยเห็นปะ ก็จะได้ลูมินมาเยอะหน่อย ได้กระดูก ได้ลูมิน ได้เงิน เห็นปะ วิธีการหาเงินฉบับมือใหม่ ที่เวลสี่สิบ <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย ไม่ใช่ ก็ เวลแรก ๆ ก็ฟาร์มหินไปดิเออ ฟาร์มหิน ฟาร์มเชอร์รี่ไป ฟาร์มฝ้ายไป ที่ผมไม่แนะนำให้ฟาร์มไอ้ต้นไม้อะนะ เพราะว่ามันขายยาก จากใจเลย ที่เคยเล่นมาเนี่ย ไอ้เหี้ยต้นไม้เนี่ยขายยากสัสๆเนี่ย ไอ้ต้นไม้เนี่ย แต่ถ้าทุกคนแบบขยันฟาร์มต้นไม้ก็ไปฟาร์มไอ้ ไม้ขาวนี่เอานะ เนี่ยต้นไม้ขาว แล้วก็ไม้แดง แค่นี้พอสองอัน แล้วก็มีไม้นี่อีกอันหนึ่ง ไม้อื่นไม่ต้องไปฟาร์มนะไอ้ขายยากชิบหาย แต่ผมก็ไม่แนะนำให้ฟาร์มอยู่ดีอะ มันขายยาก เนี่ยฝ้ายเงี้ยมันก็เก็บไปเนี่ย เห็นปะ อันนี้ก็ยืนยืนรอเชอรี่เลยเนี่ย อันนี้ก็ฟาร์มฝ้ายเห็นปะ ชิว ถ้ามึงอยากได้เงินนะได้แน่ๆอยู่แล้ว ถ้ามึงจะขายก็ไปโพสต์เอานะครับ ไปโพสต์ขายมันมันมีกลุ่มอยู่ใน Facebook มึงก็ไปโพสต์ว่าขายฝ้าย ถ้ามึงไม่รู้ราคา มึงก็ถามเขารับ rate เท่าไหร่ แล้วมึงก็ up ราคาขึ้นหน่อย <laughs> เผื่อมันต่อ <laughs> ก็แค่นั้นเอง ส่วนหนังกวางอะไรนี่มันมันมันยากผมก็เลยไม่แนะนำ ก็จะมี มีนี่แหละฉบับมือใหม่จริงๆนะ มือใหม่จริงๆก็จะมี มีเชอร์รี่ ฝ้าย หัวไชเท้า แล้วก็หิน สี่อย่าง มีสี่อย่าง ถ้าสมมุติว่าเวล up ขึ้นมาหน่อยแล้ว มีเวล สามสี่สิบแล้วมึงก็ไปฟาร์มแกะ ฟาร์มหนอน แล้วก็ฟาร์ม ผีกระดูก ฟาร์มหมากระดูก อีกสามอัน แค่นั้นเอง แค่นี้แหละ วิธีการหาเงินในเกมนี้ อาจจะใช้เวลาหน่อยแหละ ก็จะเห็นเม็ดเงินน่ะ แต่ก็กูก็เสียไปเยอะเหมือนกันเกมเหี้ยเนี่ย <laughs> ก็เสียไปเยอะเหมือนกัน โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ น่าจะไม่มีอะไรแล้ว คลิปต่อไปจะเป็นอะไรเนี่ยมารอชมกัน แต่ผมยังคิดคอนเทนต์ไม่ออกอยู่ แต่ผม ผมบอกคลิปที่แล้วไปว่าผมจะมาเสนอว่าของแต่ละอย่างนี้จะทำอะไร จะเอาไปทำอะไรได้ แต่ตอนนี้มานำเสนอวิธีหาเงินก่อน มึงต้องหาเงินไปซื้อของก่อน ถึงจะรู้ว่าของแต่ละอันเนี่ยมันควรไปทำอะไร โอเคไหมครับ วันนี้ก็ ลากันไปก่อน สำหรับผม LukaaTH เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ